กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้ารายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับสถานการณ์จุดความร้อนสะสมและหมอกควันโดยรวมพบว่า อากาศหนาวเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสาม องศาเซลเซียส จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่าง สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ ระหว่าง สิบสี่ถึงห้าสิบหก มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีถึงดีมาก ในส่วนของการปฏิบัติงานของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าวันนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าตรวจความพร้อมในการจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเพื่อเป็นแนวป้องกันไฟป่าบริเวณสนามเฮลิคอปเตอร์พระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือจังหวัดพะเยาจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่ตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยา